สวัสดีครับวันนี้เราเดินทางมาจากไอ้ ยโสมาถึงร้อยเอ็ดเลยนะครับ วันนี้จะมาหาไปไปเบิ่งไอ้กับข้าวแลงกันว่าสิมีหยังมื้อนี้ ตามผมมาเบิ่งเด้อครับ
โอ้ยยังกินแลงเนาะมื้อนี้
ต้มไก่บ้านนะครับผม วันนี้
บ่ได้เฮ็ดไว้ท่า
วันนี้มีกับ พี่พอ เพิ่นได้คาไว้ทาเพิ่นต้มไว้ทาเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้เปื่อยยังบ่ทันได้ปรุง
พอ โอ้เป็น เป็นตาแซ่บแท้ต้มไก่บ้าน
ยังมื้อแลงครับสิกินอันนี้กันมื้อนี้ก็สิมีหยังแหน่บ่มื้อแลงเนี่ยก็ติดตามเบิ่งว่ามื้อแลงสิมีหยังกินแลงแหน่
อ๋อ ตอนนี้เราก็ใส่ใบบักขามแล้ว น้ำกำลังเดือด ใส่ใบบักขามให้มันส้มต้มไก่บ้าน เบียร์บ้านบ้าน เดือดอีกเทื่อก็ปรุงรสชาติกินได้แล้ว เดี๋ยวเรามาท่าเบิ่งตอนเรานั่งกินมื้อแลงว่าสิแซ่บปานใด หลังจากที่เราเฮ็ดต้มไก่แล้วแล้ว เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง กำลังหาพาข้าวออกกิน ไปเบิ่งว่ามีผู้ใดมากินนำข้าวแลงนำเราแหน่ มื้อนี้กินข้าวเปลี่ยนสถานที่กินข้าวบ่ได้กินอยู่ยโสมื้อนี้มากินอยู่ร้อยเอ็ด
มาไทยก็สิมาไทย
กินเลยกินเลย
มื้อนี้มีรวม มีคนร่วมพาข้าวอยู่สี่คน หากับผู้ถ่าย
มาได้มาได้มากินข้าวแลง
เออมากินรส
อืม
มีหลายอย่าง มื้อนี้มีต้มไก่ มีลาบปลาดุก มีปลาหมึก
โอ้ใส่
น้ำจิ้มซี
อืม
เป็นแต่หยาบเถอะ
ฟูด
อืม
ยังมันมันยัง
อันนี้พ่อปู่
แซ่บปะวะ
ว้าย แซ่บแซ่บ
อิหยังย่า กินหยังคือแซ่บย่า
ก๊อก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 เรา
ต้มไก่
โอ้หยาบ
กินข้าวหลายคนก็แซ่บอยู่บ้านนอกบ้านนาเราบ่ต้องกินหยังมากมาย
เออยังไม่ดู
ยาก
ลองมึง แล้วโอ้โหเขา จะเจ๊เลยเนาะ เมื่อเสียจะไปไปเลยมันไม่ได้ใกล้ถึงเลย
แซ่บพี่ดอกต้มไก่
อืม
กินข้าวกับเป๊กพร้อมเดะนี่
อืม
ยามเด้อ
ทันสมัยแล้ว
แต่คนบอกจะพ่นมากเลย ดึกคุมือเลย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่เด้อ
นี่เริ่มแก้วคุยจังหน่อย
ได้
ค่ะ อ่าบอกแฟนคลับหน่อยค่ะ
เอ็มไอน้ำเปิดเอ็มไอน้ำเช็คพอดีมากเลย
บ๊ายบายแฟนคลับแหน่
สวัสดีครับ
เยี่ยมเลย
โอเคค่ะ มาพ้อกันคลิปหน้า
นั่นลาปลาเลย
สวัสดีค่ะ
อืม แบ่ง